หลายหลายสวัสดีจ้าสวัสดีเด้อ เอาพี่แดงก็สิกินข้าวโอ้ยยุงหลายแต่ลูกโอ้ยยุงกัดลูกสาวฉันแหมมาแดงแดงมานี่มา มานี่มาลูกแดงมามายุงเยอะลูกมา แดงคะมานี่มาลูกมา ออกห่างๆจากตรงนั้นหน่อยแดงมาน้องจุนไม่ใช่หรอกของพี่แดง ไหนพี่แดงก็กินนะลูกนะของพี่เนาะของพี่เด้ออย่ากัดกันเด้อลูกเด้อไปน้องจุนไปน้องเป็นโฮดพักเขา ไปน้องจุนไปโฮดพักไป พาน้องจุนไปโฮดพักจ้าไป มาน้องจุนไปรดผักกันดีกว่าให้พี่แดงกินข้าวไป มาลูกมาไปหดผักลูกมาไวไว ไปลูกไป โอ้ยจุนก็หิวติไปไปลูกไป ไปไปหดผักกันนะจ๊ะเนาะ ไปลูกละถ้าหดผักจะข้าว คงถึงบกเกลือเทศหลายหลายเบิ่งจะข้าวกันจ้ะเดี๋ยวสิพาหดผัก มันก็โอ้ยแดดอ่อนๆฮ้อนฮ้อนๆจ้ะฮ้อน บกเขือมื้อเช้าก็เจ็บให้ ญาติญาติไปแล้วจ้ะมันก็พุ่นน่ะน้อยเอาเจาะแจ๊ะนะรักน่ารักเด้น้อยน้อยๆจ้ะเก็บไปให้หมู่พร้อม ก็พอได้กินอยู่เด้ค่ะเห็นแต่ว่าเงาะก็ได้เพิ่นอุดุสมบูรณ์สวยงามอยู่เด้อ <laughs> หน้าตาก็แบบนี้ล่ะค่ะ บักเขือหน่อยไว้ใส่ตำบักฮุ่งเนาะค่ะเนาะเก็บไปให้หมู่ ตำบักฮุ่งตำบักหยังกันพุ่นน่ะ มื้อเช้าเจ็บให้ญาติไปนำพ่วงหนึ่งบอกน้องจุนก็มาเป็นหมู่นะจ๊ะเนาะน้องจุนก็รอๆขึ้นมาจักหน่อยแล้วบ่สำบายตั้งหลายมื้อยุงหลายหลายๆยุงหน่อยเนาะลูกเนาะยุงหลายครับ ยุงเต็มเลยลูกล้อลูกล้อลูกล้อกันครับลูกล้อกันครับ <laughs> นี่บักเขือใหญ่พร้อมเด้อ บักเขือก็เจ็บให้เพิ่นไปหมดมื้อเช้าหน่วยใหญ่จ้ะก็เลยเหลือแต่หน่วยบ่ทันได้สุกเนี่ยล่ะเอาปุอิปิจริงๆมันต้องงามกว่านี้เด้ แต่ว่าขี้ดินมันหน่อยจ้ะก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะ นี่ก็บักเขือใหญ่ หน่วยหน่อยจ้ะโอ้ยหน่วยแดงใจห้อยแท้โอ้ยคือบักเขือเทศเชอรี่เนาะ โอ้ยแสงแดดมันบังแต่ว่าเห็นน้องนุ่งอะเต็มอยู่ ใจเย็นเด้อค่ะเนาะบ่อยากให้เมาน้ำแหมว่าสิย่างค่อยๆย่องเอาพุ่นละทางที่ดีก็เด้ เนี่ยหน่วยแดงใจอ้อยใจเอยอยู่แม่นบ่จ้ะเห็นบ่ ใจอ้อยใจเอยอยู่เด้เห็นบ่เห็นบ่จ้ะ หน่วยใจอ้อยใจเอยอยู่หน่วยแดงๆหน่วยส้มๆนี่หน่วยส้ม ปาด พุ่นน่ะค่ะแดงจึงหงจึงหิงอยู่เด้อค่ะเห็นแต่ว่าก็เด้แต่ว่าก็บ่ได้เก็บนะจ๊ะเนาะจักเก็บไปมันยันบ่แซ่บแหมแต่ว่าเพิ่นว่าให้เก็บแล้วมันสิเหี่ยว ก็ว่าสิเจ็บอยู่จ้ะจักหน่อยแล้วสิเจ็บให้เบิ่งอยู่ เก็บใส่ตะกงตะกร้าเนาะอุ้ย โอ้ยซองตาจักหน่อยเด้อค่ะเด้อย้อนทรงย้อนแสงก็อย่าว่ากันเนาะจ๊ะเนาะ ก็สิพาหดผักจะข้าวแต่ว่าพาซองบักเขือเทศมันก็โอ้ยยุ่งหลาย โอ้ยเสียงอัน <laughs> เสียงเด็กน้อยฮ้อง ก็หยอกกันค่ะ เด็กน้อยฮ้องแตกสุดๆอยู่เขาเล่นน้ำกันจ้ะเขาเล่นน้ำกัน ปาดยุ่งนะสิหาแม่เด้อลูกสวยบ่จ้าบักเขือเทศ แดงว้าวบักเขือเทศสีส้มๆเอาเจาะไอ้แจ๊ะเอานะ ขี่หมา เอาน้องจุนไปไหนล่ะน้องจุนกะ โอ้ยถิ่มไว้น้องจะมา อืม หดผักจะข้าวกันยุ่งหลาย มาบ่เลยลูกมาที่ล่ะ จะมาก็มาเนอะ มาเราจะไปกินมาแล้วแดงเสลอเสลอ หลายจัง หลาย เสือเสือ เวลาไปไหนอุ้ย น้องบ่ได้กินน้ำเลยเวลาไปไหนบ้า เวลาดินคานเบิบเบิบต้องใส่หน่องสักๆเลย นกเลี้ยงไว้นะจ๊ะเนาะเลี้ยงไว้ไปแล้วไปรับ คนใหญ่เขาก็เป็นสาวเลยเด้เขาไปอยู่กับผู้บ่าวกับหยังเขาบอก แรงขนาด ฮด ใบมันนำกันนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งเรื่องฮดพักก่อน ป้าด นี่แดงจริงคืออยู่ไหมคุณนะคุณนะ สิเก็บให้เบิ่งนะจ๊ะ ว่าหดพักกัน อะไรไม่เคยเจอน้ำเลย น้ำ L'acqua lui. Non va bene ancora tutto rosso. Fa male dopo ลูกมันมักเล่นน้ำแต่ว่าบ่ให้เล่นหรอกค่ะ บ่ให้น้องจุนเล่นน้ำดอกจ้าไม่เอาลูกไม่เอาขวาด้าเดี๋ยวมันจะเปื่อยอีกเด้ผิวหนูนั่นแหม อยากเล่นก็ได้ค่ะนะอยากเล่นแต่น้องจุนอยากเล่น เล่นได้นิดๆหน่อยๆเนาะกินได้กินได้ มากินเดี๋ยวอ่ะอ่ะโอ้ยใจอยู่ โอกา <laughs> มันเปียกฉันอยากเล่น เล่นแล้วก็จะเป็นพื้นแดงนะครับ ยุงกัดค่ะโอ้ยนกพิราบบินเวินๆอยู่ย้อนแสงนะจ๊ะเนาะย้อนแสงตลอดเลยคุณแม่ อาจจะไม่ชัดไม่สวยไม่งามเท่าไหร่นะคะ โอ้ดาลาลาละ ไปแล้วก็ตลอดละสวย เอ้าลืมจ้ะ อุ้ยลืมเว้า